เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ทางรายการก็ได้มอบเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักให้กับพวกเขาทั้ง 3 คน จะเป็นอะไรนั้นเราไปชมกันครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับเป็นไงครับสวัสดีสุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ
สวัสดีครับ
วันสงกรานต์ครับ
ครับสุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ
โอเค เป็นไงบ้างสงกรานต์ปีนี้ ได้ไปไหนกันมาบ้างเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้
เมื่อเช้าไปช่วยอะไรครับสภา
ไปช่วยแพ็
แพ็
กาชาด
คของ
คของ
แพ็คของช่วยภาคใต้ครับ
ช่วยภาคใต้ครับ
ไป
อ๋อ ดีมาก ดีมาก แล้วก็ไปที่ไหนอีก
ไปเปิดสมุดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
งั้นไป
อ๋อ
ค่ะ
โอเค ยังไม่ได้เล่นสงกรานต์กันเลย
ยังครับ
ว้า คิดถึงบ้านละเซ
มาก
เหงาละเซ
มาก
ธรรมดาอยู่8คนใช่ไหมสงกรานต์ที่เราอยู่ที่ไหนนะ
แม่เปิลครับ
แม่เปิ่น
จังหวัดแม่เปิลครับ
เพื่อน
แม่เปิ่น
เปิล
เมลเบิร์น
จังหวัด
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์นครสวรรค์เล่นสงกรานต์ปะ
ครับ เล่นครับ
ที่ไหน
อยู่แถวบ้านผมก็เล่นครับ
อ๋อเขามีแบบแหล่งที่แบบว่าเล่นกัน
เล่นที่ตลาดครับตลาดสดที่บ้านครับ
อ๋อ พยายามมีสงกรานต์ไหมเล่นสงกรานต์ไหม
มีครับแต่ผมอยู่อำเภอเชียงคำ
เชียงคำ
ครับผม
อ่าฮะเขาเล่นในอำเภอ
ก็เล่นในตัวอำเภอรอบนอกก็เล่นนะ
เล่นนั่งรถกระบะ
ครับผม
อง
แต่ได้ข่าวว่าแถวกวานก็จะเยอะครับ
กวานพะเยาใช่ไหมฮะ
ครับผม
เชียงใหม่นี่ท็อปเลย
ใช่คือเมืองค่ะ
เคยไปเล่นกับเขาไหมคะ
แน่นอนทุกปีค่ะ
จริงเหรอเหรอ
จริงจริงจริง
ทุกคนมันแน่นแน่นมากเลยนะ
แน่นแน่นก็ไม่ต้องใช้รถค่ะเดินค่ะเดินรอบคูเมืองอย่างเดียวถังน้ำถังหนึ่งติดเชือกฟางแล้วก็เอาน้ำจากคูเมืองสาดเลยค่ะ
อ๋อปลอดภัย <laughs> นะโอเค วันสงกรานต์ก็คิดว่าน่าจะเหงากันเนาะที่แบบว่าไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็น้อยลงทุกที3คน แล้วก็วันสงกรานต์มันก็เป็นวัน ครอบครัว ของคนไทยด้วยนะครับผมปีนี้ด้วยที่เราต้องมาแข่งขันเราก็เลยอาจจะต้องอยู่ห่างครอบครัวสักนิดนึงนะครับผมหวังว่าคงทุกคนคงจะโอเคนะไม่คิดถึงบ้านจน <laughs> อยากจะออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีนะโอเค แล้วเนื่องในวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันครอบครัววันนี้ พี่มีสิ่งพิเศษ ที่จะมอบให้กับ3คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวนะจ๊ะ นั่นก็คือ จะอนุญาตทุกคนโทรกลับหาที่บ้านเป็นเวลา 5 นาที
เฮ้ย
อ้าย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ดีไหม
ดีครับ
อี
คิดถึงที่บ้านไหม
คิดถึงครับ
โอเค วันนี้ ทุกคนจะได้คุยกับที่บ้าน ตูมตามอยากโทรหาใคร หาคุณแม่
แม่ครับ
โทรหาคุณพ่อคุณแม่กันเนาะ ไม่ได้ฟังเสียงแม่มานานแค่ไหนเนี่ย2 เดือน
นานมากค่ะ
เดี๋ยวพี่จะ ให้ขึ้นไปโทรข้างบนนะครับผมพี่เวลาให้5 นาทีเท่าๆกัน นะครับผม พี่เชื่อว่าทุกคนอยากได้กำลังใจอยาก จะขอคำอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่นะใช้โอกาสวันสงกรานต์นี้ อวยพรคุณพ่อแม่ด้วยแล้วก็ พูดคุยกับพ่อแม่เนาะคุณพ่อคุณแม่ก็คิดถึงเราเหมือนกันแหละเนาะไม่แพ้กว่าเราหรอกเชื่อเหอะป่านนี้นอนดมหมอนทุกคืนนะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวพี่ขอไปเซตระบบการสื่อสารสักครู่หนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะโทรกลับบ้านกันเนาะ
โอเคครับ
โอเค เดี๋ยวโชคดีครับ
พูดอะไรดีอ่ะ
เฮ้ย ให้แตกแน่นอนตอนนี้ให้แตกเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องดูไม่เอา
ก็ดีใจที่อย่างนั้นก็ได้ยินเสียงอะก็คิดถึงมากค่ะ
พูดอะไรบ้างดี
ไม่รู้อะปล่อยตาม feel
ดีใจครับ มันไม่ได้คุยนานนะ ตั้งแต่เข้าบ้านมาก็2 เดือนกว่าแล้ว
ก็ดีครับได้ถาม เรื่องต่างๆเกี่ยวกับครอบครัว
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับคุณแม่น้องนทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมแฟรงค์พิธีกรรายการเดอะสตาร์นะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้เราอนุญาตให้น้องนทได้โทรกลับบ้านแล้วคุยกับคุณแม่ครับผม ดังนั้นขอทำข้อตกลงว่าระหว่างรายการกับคุณแม่หน่อยนะครับและทางรายการขอบันทึกภาพและเสียงของการสนทนาครั้งนี้และทางรายการถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของทางรายการแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ครับผมถ้าคุณแม่อนุญาตครับกรุณาบอกชื่อนามสกุลและกล่าวว่าอนุญาตครับผม
ชื่อกนิษฐาสุขพงศ์อนุญาตค่ะ
ครับผมขอรบกวนคุณพ่อด้วยครับ
ค่ะ
พฤทธิชัยก็นายยังกูลอนุญาตครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะตามน้องนทมาพูดคุยด้วยนะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่มีเวลาพูดคุยกับน้องนท5 นาทีนะครับ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
แม่
น็อตพ่อ
อ่าฮะ
เป็นไงบ้างหายดียัง
อะไรนะคะ
หายป่วยยัง
หายแล้วค่ะ
เหรอแล้วกินอะไรยังเนี่ย
ยังไม่ได้กินวันนี้กินมาทั้งวันเลยพ่อ
เหรอน็อตอ้วนขึ้นหรือเปล่า
มั้ง
แล้วก็เป็นไงเหงาไหม
ก็บ้างค่ะ พ่อนนท์นะ
อยู่กับฟูอยู่กับไอ้เนี่ยมกกี้อยู่เต็มเลยมันไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวคุยกับแม่นะ
ค่ะ
พี่น็อต
ว่าไง
คิดถึงมากเลย
คิดถึงมากเลยคิดถึงทุกคนมาก
ๆค่ะ อยู่ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะอดทนอดทนแป๊บนึงอีก2 อาทิตย์เจอกัน
อยากจะคุย มากกว่านี้แต่ก็คุยไม่ออกเพราะมันมีกล้องถ่ายอยู่ มันว่าคิดไม่ออกเงี้ยมีกล้องถ่ายอยู่มันเลยคิดไม่ออกเงี้ยเวลาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็แบบเวลามีคนฟังด้วยมันก็แปลกๆเงี้ยแล้วสงกรานต์นี้ทำอะไรบ้างอะ
น้องนนท์เขาก็จะเที่ยวคูเมืองเหมือนเดิมค่ะแม่ก็มีหน้าที่ตามนนท์เหมือนเดิมค่ะ
อ้าว
แต่จะให้เปล่า
คุณนนท์ก็ไปกับเพื่อนๆนี่เหรอคะ
ก็ใช่
แล้วคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายป้าเป็นยังไงบ้างอะ
คุณปู่คุณย่าสบายดีคุณปู่เขาตื่นเต้นกันรถมากเลยคุณยายก็ตื่นเต้นมาก
แล้วคุณย่าสบายดีเหรอคะเหมือนเดิม
คุณย่าสบายดีแต่คุณย่าก็เหมือนเดิมค่ะลืมลืมหลงหลงอยู่ นี่ แล้วรถซ้อมหนักไหมวันวันทำอะไรคะตื่นแต่เช้านอนดึกทุกคืนเลยหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ค่ะตอนนี้พักอยู่ค่ะตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะค่ะ ตอนนี้แค่
ทำอะไรลูก
ตอนนี้แค่มีโปรแกรมเที่ยวอย่างเดียวค่ะ
ไปไหน
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสุพรรณเว้นสงกรานต์แล้วก็เดี๋ยวไปเขาใหญ่ด้วยแม่
ไปไหน โอ้
แม่ถ้าเกิดว่ามันมีวันที่จำแม่เนี่ยนโดดไหม
เฮ้ย มันกี่จำ
นอนดินอนเลยนอนเลยนอนเลย
เอาแม่เอานนท์มาคุยสิแม่
ฮะ
เอานนท์มาคุยสิ
แล้วทีนี้ถ้ามันไม่ปลอดภัยล่ะ
มันปลอดภัยอยู่แล้วแม่ไม่ตายหรอก
เอ้าไม่รู้เหรอ เกิดไม่ตายแล้วพิการขึ้นมาทำไงจ๊ะ
โดดไปเถอะ
โดดแทนนนท์เหรอ
ไม่เดี๋ยวเราก็ว่าจะโดดเร็วเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเลยอย่าเลยเล่นอะไรเอาอะไรที่มันตรงกว่านี้หน่อยเดี๋ยวแม่หัวใจวาย
โดด โดดไป
แม่ไม่รู้หรอก
รู้เดี๋ยวเขาต้องถ่ายออกทีวีเขาต้องโดนแม่ดุเอาแน่ๆเลย
เพราะแม่เขาขี้กลัวค่ะเขากลัวว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยของเขาไปซึ่งเขาก็น่าจะชินแล้วนะมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะแบบกลัวนู่นกลัวนี่แบบกังวลไปไหนแล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะ <laughs> ไม่เป็นไรแม่อย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปเลยแล้วก็ค่อยไปอธิบายหลังเขาจะเห็นว่าอ๋อไม่เป็นไรนะแต่เขาก็ยังกลัวอยู่ค่ะ อะไร
อาหารที่บ้านเป็นไงอ่ะ
อร่อยอร่อยค่ะนุชอุดมสมบูรณ์มากค่ะ
อร่อยไหม เหรอแล้วก็เห็นกินแต่บะหมี่ตลอดเลยอะระวังหัวร้านเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวผมกินรสเยอะไง
ทุกวันนี้นอนเดียวใช่ไหมเนี่ย
พ่อ ฮะ นอนไม่นอนกับทุกคนเลยค่ะหมายถึงนอนกับพี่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 ทีมงานค่ะ
ไม่กลัวผีนะ
ไม่กลัวค่ะ
โอเคโอเคค่ะแล้วก็อยากได้อะไรไหมอยากวันที่23แม่จะไปให้ผักเอาอยู่ไหม
ไม่เอาแม่ไม่เข้าใจทำไมแม่ถึงให้ผักกับน้ำสลัดมา
ก็แม่อยากให้เด็กๆกินผักกันนะสิคะ ต้องลดความอ้วนไม่ใช่เหรอ
แม่เขาจะฝากของมาให้อย่างเงี้ยก็ส่วนมากเป็นผักสลัดกับน้ำสลัดไม่รู้เขาเหมือนกันเขาคิดว่าเขาอยากลดความอ้วนมั้งคะไม่ได้ทักค่ะแต่เขาก็บอกว่าก็เห็นน่าจะลดความอ้วนกันเงี้ยให้แบ่งทุกคนกินเงี้ยทุกคนจะได้ลดความอ้วนกันเงี้ยก็เห็นว่า แบบต้องออกกล้องหรือมันก็บวมอะไรอย่างงี้มั้งคะไม่รู้เขา ก็2 วีคมาแล้วค่ะติดกัน2 วีคนะคะที่ให้มาลูกขอถุงเท้าไปก็ให้ผักสลัดมา ใช่แม่แต่แม่รู้ไหมเราไม่กินกันเลยอะ
จะบ้าเหรออุตส่าห์ส่งของดีๆให้กิน
แม่เราไม่เอาสเปรย์ปรับอากาศไหมทำไมอะคะ
อะไรนะ
แล้วแม่เอาสเปรย์ปรับอากาศไหมทำไมอะ
เอ้ามันจะได้หอมๆไง
แล้วแม่ไม่คิดเหรอว่ามันก็หอมอยู่แล้วอย่างเงี้ย
มันจะได้คลายเครียด ข้าวมันจะได้คลายเครียด
คือวีคแรกๆก็ยังมีอาจจะเป็นคนรถสั่งเงี้ยก็เอาน้ำพริกอ่องมาให้อย่างเงี้ยแต่งั้นก็มีแบบสเปรย์ปรับอากาศมีผักสลัดน้ำสลัดอะไรก็ไม่รู้มาให้
แล้วต้องมีเวลาไปใส่บาตรต้องเริ่มมีโอกาสหรือเปล่า
ยังค่ะเดี๋ยวจะไปวัดพรุ่งนี้ค่ะ
นะก็ทำบุญให้เยอะๆนะคะและ15 เมษายนเนี่ยวันเกิดคุณย่าอย่าลืมนะ พวกเราจะดำหัวคุณย่ากันที่เชียงใหม่
ค่ะ ก็ที่สันปะคอยเหมือนเดิม พ่อก็เป็นคนธรรมะธรรมโมค่ะวันที่15วันเกิดคุณย่าค่ะทุกปีก็จะมีงานรดน้ำดำหัวอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ รถแล้ววิตามินซีที่ส่งไปให้อ่ะหมดหรือยัง
ยังไม่หมดค่ะไม่ได้
จะเอาอยู่ไหม
ไม่เป็นไรแม่ ไม่ได้กินเลยอ่ะ
วิตามินซีค่ะ
หมดเวลาแล้วจ้ะ
หมดเวลาแล้วค่ะแม่สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะเราบอกให้นนท์ระวังตัวด้วยห้ามกินเหล้าห้ามอะไรสักอย่างเข้าใจไหมเล่นสงกรานต์อย่างเดียว
ฮัลโหล ค่ะ ค่ะไม่กินค่ะนนท์เป็นเด็กดีแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
โอเคคุณแม่ครับหมดเวลานะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ดีใจค่ะก็ดีใจได้ยินเสียงก็ไม่รู้จะพูดอะไรนั่นก็ <laughs> พูดไป เรื่อยๆคือแค่ได้ยินเขาพูดตอบกลับมาจากเราก็คือเขาพูดมาเราก็ดีแล้วเพราะนึกว่าเขาก็คงได้เห็นมันพูดบ่อยแล้วในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะฟังเขาพูดบ้าง
และอย่าลืมนะครับว่าใครที่อยากจะเข้าไปลุ้นเข้าไปสนุกกับการประกาศผลและคอนเสิร์ตของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้แล้วก็คุณสามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา แต่ต้องรีบด่วนๆเลยนะครับ เพราะว่าบัตรเหลือน้อยแล้วครับ